สปอยเพิ่มเติมของมังงะวันพีชในตอนที่หนึ่งห้าหนึ่งในตอนนี้มีชื่อตอนว่าฉันเข้าใจแล้ว โดยที่เนื้อหาในตอนนี้ก็จะเริ่มต้นมาที่กิลลิงแฮมที่เขานั้นได้มีการเปิดเผยร่างไฮบริด ซึ่งมันคือร่างที่กิลลิงแฮมท่อนบนนั้นเป็นมนุษย์แต่ว่าท่อนล่างนั้นเป็นกิเลนซึ่งมันมีลักษณะที่คล้ายกับพวกเซนทอร์อะไรพวกนี้ ซึ่งใบหน้ากิลลิงแฮมเนี่ยเขานั้นเป็นผมสั้นขนตาล่างยาวแล้วก็มีฟันที่แหลมคมซึ่งมันเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับโฮดี้โจนอะไรพวกนี้ และหลังจากนั้นกิลลิงแฮมก็ได้บอกนะว่าทุกอย่างนั้นเริ่มร้อนแรงขึ้นแล้วแฮะฉันคงไม่จำเป็นต้องลงมือต่อไปแล้วเพราะว่าในตอนนี้ท่านผู้ยิ่งใหญ่มาแล้วยังไงล่ะ เพราะฉะนั้นปลดปล่อยพลังออกมาให้หมดซะเหล่าปีศาจฝันร้ายเหล่าสัตว์ประหลาดที่ถูกสร้างมาจากพวกแกเหล่าคนย้ายจากเอลบาฟ ส่วนทางด้านท่านอิมเนี่ยก็ได้บอกนะพวกเขาจะทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าหัวใจของเอลบาฟนั้นจะแตกสลายจนหมด และหลังจากนั้นก็ได้มีการย้อนอดีตไปก่อนหน้านี้เล็กน้อยซึ่งมันคือเหตุการณ์ที่กาบันตกลงมาจากซันเวิลด์ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยชอปเปอร์เนี่ยก็ได้เข้ามาและใช้การ์ดเพาะขนาดใหญ่และเข้าช่วยเหลือกาบันที่กำลังตกลงไป ส่วนทางด้านโลกิเขานั้นกำลังเถียงกับฮารูดินเกี่ยวกับเหตุการณ์ของอาสาทาราในอดีตโดยที่โลกิเขานั้นบอกนะว่าฮารูดินต้องคุกเข่าถ้าเกิดว่าแกอยากรู้เรื่องเล่าในอดีตมากกว่านี้แต่ว่าฮารูดินเขานั้นตอบกลับมานะว่าจะไม่ฟังคำพูดของโลกิฆาตกรที่เป็นคนที่ฆ่าพ่อของเขาอยู่แล้ว แต่ว่าจู่ๆในตอนนั้นลูฟี่เนี่ยก็ได้บอกนะว่าชอปเปอร์นั้นกำลังตกลงมาพร้อมกับใครบางคนที่ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยกำลังอ่อนแอลงเรื่อยๆ ซึ่งโลกิก็ได้บอกเสริมว่าคนพวกนั้นเนี่ยกำลังตกลงมาและก็เริ่มภูเขาลงมาแล้วส่วนลูฟี่นั่นก็สงสัยนะว่าทำไมเขาเนี่ยถึงได้รู้ได้นะว่าทำไมคนที่ตกลงมานั้นเป็นชอปเปอร์ล่ะ ซันจิก็เลยบอกนะมันก็จริงนะแต่ว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วนะถ้าเกิดพวกเขานั้นตกลงมาจากซันเวิลด์โซโลก็เลยบอกนะว่าพวกเรารีบไปกันเถอะ และหลังจากนั้นลูฟี่โซโลและก็ซันจิก็ได้วิ่งไปหาชอปเปอร์ซึ่งในตอนนั้นโมซานั้นก็ได้ติดต่อมาหาโลกิพร้อมกับบอกนะว่าเขาเนี่ยคงจะไม่ได้โทรมาหาอีกต่อไปแล้วเนื่องด้วยสถานการณ์และก็เหตุผลบางอย่าง และหลังจากที่เริ่มรักษากาบันเสร็จเนี่ยพวกลูฟี่นั้นก็ได้รับรู้นะว่ากาบันเขานั้นคือหนึ่งในลูกเรือของราชาโจรสลัดแล้วก็ยังเป็นปีกของราชาโจรสลัดอีกด้วยถ้าเกิดว่าเดาไม่ผิดเขาเนี่ยน่าจะมีความแข็งแกร่งระดับสามละมั้ง แต่ว่ากาบันที่ได้บาดเจ็บเนี่ยเขานั้นก็ได้ชูสองนิ้วแล้วก็บอกนะว่าเขาคืออันดับที่สองต่างหากล่ะ และหลังจากนั้นฮารูดินก็ถามนะว่าเกิดอะไรขึ้นใครที่ทำให้คนอย่างกาบันนั้นต้องบาดเจ็บขนาดนี้ ชอปเปอร์นี่ก็เลยอธิบายนะว่าเจ้าพวกนั้นเนี่ยจับเด็กๆเป็นตัวประกันแล้วเราก็ไม่รู้นะว่าเจ้าพวกนั้นตอนนี้นั้นมีพรรคพวกกี่คนกันแน่ และชอปเปอร์นี่ก็ได้เล่านะว่าในตอนนี้เนี่ยมีสัตว์ประหลาดตัวใหญ่มากมายปรากฏตัวขึ้น แต่ว่าจู่ๆในตอนนั้นพวกลูฟี่ก็ได้สัมผัสถึงฮาคิท่านอิมที่ได้มีการปล่อยมาในตอนที่แล้ว และในตอนสุดท้ายพวกเขาเนี่ยก็ได้มุ่งหน้าไปที่ซันเวิลด์โดยที่มีโลกิที่กำลังหัวเราะแต่ว่าฮารูดินเนี่ยก็ได้บอกนะว่าพวกเรานั้นต้องไปที่ซันเวิลด์เดี๋ยวนี้ตอนนี้เอลบามนั้นกำลังตกอยู่ในอันตรายซึ่งลูฟี่นั้นก็ได้บอกนะชอปเปอร์ฉันเข้าใจแล้ว และในตอนสุดท้ายโลกิเขานั้นก็บอกนะว่าเจ้านั้นไม่ใครกันฮาคินั้นมันบ้าชะมัดฉันคิดว่าตอนนี้พวกแกเนี่ยคงต้องการพลังของฉันเหมือนกันสินะ และหลังจากนั้นเนื้อหานั้นก็ได้ตัดจบ พร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าอาทิตย์หน้าวันพีชงด โอเค และนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดของสปอยเพิ่มเติมในคลิปนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา สวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ